สวัสดีครับพี่พี่ท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสามร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่พี่ใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือห้าร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องอ่าทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้ช่วงท้ายคลิปครับผมก็มีรายการพิเศษมา อยู่ประมาณหกรายการเลยนะพี่นะเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมเรามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะ นี่เหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่หนึ่งครับผมนี่ครับ นี่ รูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผมนี่ เหรียญหลวงปู่แหวนรายการที่หนึ่งครับผม นี่องค์นี้รายการที่หนึ่งนะพี่นะสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารายการที่สองครับผมนี่รายการที่สอง นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผมนี่ ทำบุญอายุครบแปดสิบสามปีปีสองห้าหนึ่งสองนะนี่ เหรียญนี้รายการที่สามครับผม นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับผมนี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่ห้า นี่เขาตัดห่วงไปเนี่ยเนี่ยครับ เราก็ตัดออกไปนะ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติรายการที่หกครับผม ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นพระสมเด็จอ่าซุ้มระฆังครับผมรายการที่เจ็ดครับผมนี่ หลังยี่สิบห้าศตวรรษครับผม นะครับรายการที่เจ็ดนะพี่นะ นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำรายการที่แปดครับผม นี่ ขวัญปากน้ำรายการที่แปดนะ ได้เดิมๆมาแบบนี้เลยนะเนี่ย นี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นพระผงของขวัญปากน้ำรายการที่เก้าครับผม นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับผม นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ไข่วัดบางเลนครับผม นี่ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ไข่วัดบางเลนนะ ครับนี่รายการที่สิบเอ็ดนี่วินเทจเลยนะเนี่ยเลี่ยมเก่าๆมาแบบนี้เลยนะ นี่ครับมาดูเนี่ย ใช้จนห่วงหักเลยนะพี่นะ นี่ใช้จนห่วงหักแบบนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่สามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสอง นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อแพรรายการที่สิบสาม นี่ปิดตาหลวงพ่อแพรนะ รายการที่สิบสามครับผม อืมมันจะมีตะกรุดนะเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีตะกรุดนะ นี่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 ตะกรุดครับผมนี่ นี่ครับ นี่ปิดตาหลวงพ่อแพรนะพี่นะ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมรายการที่สิบสี่ครับผม นี่พระผงรูปเหมือน หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม นี่ครับนี่รายการที่สิบสี่ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินท่ามาไฟรายการที่สิบห้าครับผม ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สิบหกครับผม นี่จะเป็นอ่าเขาเรียกจะพิมพ์อะไรสองสี่ใช่ไหมเนี่ยพิมพ์แบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ยรายการที่สิบหกแล้วพี่นะ นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดเป็นยี่สิบห้าศตวรรษครับผม รายการที่สิบแปดนะ นะครับนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรายการที่สิบเก้าครับผมนี่ เป็นเหมือนคล้ายเป็นล็อกเก็ตนะพี่นะเนี่ย รุ่นปลดหนี้ครับผมนี่ นี่ครับ รุ่นปลดหนี้นะพี่นะ นี่ รายการที่สิบเก้าครับผม นี่ ด้านในเขาจะคอกแคกคอกแคกนะเนี่ยเนี่ยขยับได้หน่อยๆแต่ก็ไม่มากนะพี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยด้านในเขาจะขยับได้หน่อยๆเหมือนเขาเลี่ยมไม่ค่อยอันนี้นะเนี่ย ถ้าพี่ๆท่านใดอ่ารับไปก็ ลองไปเลี่ยมใหม่ดูนะพี่นะนี่ สามร้อยบาทครับผมนี่ นี่รายการที่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบนี่ผมไม่ทราบว่าเป็นของเกจิท่านใดนะเนี่ย มีอันแบบนี้นะพี่นะ รายการที่ยี่สิบครับผม เนี่ยมียันเป็นแบบนี้นะพี่นะ เนี่ย ไม่รู้ว่าของเกจิท่านใดครับผมนี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับสามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับรายการที่ยี่สิบสองครับผมนี่ นี่หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบสองครับผม นี่ครับนี่ วัดหนองกลับครับผมนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อทบ รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ ปีสองห้าหนึ่งเก้าครับผม นะครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นี่จะเป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกนะนี่นี่เขาเขียนไว้เลยหลวงปู่เผือกครับผม รายการที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับนี่ตรงนี้รายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่น นี่เปิ่นวัดบางพระรายการที่ยี่สิบห้าครับผม เป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ รายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกนี่จะเป็นเสืออ่าหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสครับผม นี่ เสือหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะ น่าจะพศสองห้า อะไรอ่ะสองห้าห้าห้าหรือเปล่า เนี่ย หลวงพ่อคงวัดวัง สัพพรสครับผมนี่ มีต่อโค้ดคำว่าคงไว้นะนี่ครับ จันทบุรีครับผมนี่ นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนี่ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเลยนะแต่เห็นเขาเรียกเก่าๆแบบนี้มา เนี่ย นะครับ เนี่ย ตรงนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนรายการที่ยี่สิบแปดครับผมนี่จะเป็นเหรียญใหญ่นะ เนี่ยข้างหลังเป็นหน้าเสือแบบนี้นะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญกลมใหญ่ครับผม รายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่หลวงพ่อเพี้ยนวัด เกินกฐินครับผมนี่ ข้างหลังจะเป็นหน้าเสือแบบนี้นะ นะครับ ปีสองห้า สองห้าสี่แปดครับผม นี่สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ จะเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเนี่ย เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิม วัดช้างให้ครับผม นะครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม นี่ครับนี่ สามร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นปุหนังรายการที่สามสิบครับผม นี่ เป็นปุหนัง รายการที่สามสิบครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับ สามร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามสิบเอ็ดครับผม นี่เป็นรายการพิเศษนะ รายการนี้ รายการที่สามสิบเอ็ดครับผม นี่องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะ นี่ องค์นี้ผมขอสี่ร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบเอ็ด ใส่ถุงเขียนราคาไว้ให้นะแป๊บหนึ่งครับผม สามสิบเอ็ดนี่ขอสี่ร้อยครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองจะเป็น อ่า รูปถ่ายหลวงพ่อแดงครับผมนี่ นี่ พร้อมเรียมมาแบบนี้เลยนะข้างหลังนี้จะเป็นเงินนะเนี่ยเป็นเป็น เขาจับขอบเงินไว้นะนี่ ตาคมชัดนะครับผมนี่ นะเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะ นี่หลวงพ่อแดง ปีสองห้าศูนย์สามนี่ ห้องภาพเพชรบุรีครับผมนี่ นี่ครับ นี่ หลังจะเป็นเงินแบบนี้เป็นแผ่นเงินแบบนี้นะพี่นะ นี่นี่ครับ นี่ อ่าสำหรับองค์นี้ผมขอห้าร้อยบาทครับผม รายการที่สามสิบสองนะขอห้าร้อยบาท นี่ ห้าร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบสองต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสาม อาจจะเป็นพระรอดครับผมนี่ จะเป็นพระรอดนะรายการที่สามสิบสาม เป็นพระรอดแบบนี้เลย นี่เขาน่าจะเลี่ยมจับขอบไว้ใช้อยู่แล้วแล้วเขาก็ค่อยมาเลี่ยมพลาสติกทีหลังนะ เนี่ยเห็นไหม เป็นเก่าๆแบบนี้เลยนะเนี่ย พระรอดเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ เนี่ย พระรอดเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามครับผม ขอห้าร้อยบาทครับผมนี่รายการที่สามสิบสามนะขอห้าร้อยบาท นี่ครับนี่ห้าร้อยบาทนะต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่จะเป็นหลวงพ่อเงิน อ่าปืนแตกครับผมนี่ หลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เสียนโต นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ปืนแตกครับผม นี่ พ่อเงินปืนแตกนี้ผมขอเอาสัก ขอห้าร้อยบาทครับผมนี่ รายการที่สามสิบสี่นะขอห้าร้อยบาท นะครับขอห้าร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบสี่ ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดรายการที่สามสิบห้าครับผม ปู่ทวด หลังเตารีดรายการที่สามสิบห้า นี่ครับ องค์นี้รายการที่สามสิบห้านี่ผมขอห้าร้อยบาทครับผม ขอห้าร้อยบาทนะ รายการที่สามสิบห้า อืม สามสิบห้านี้ขอห้าร้อยบาทครับผม นี่ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบหกจะเป็นชินราชอินโดจีนแต่จะเป็นเขาเรียกพิมพ์ต้อนะ เนี่ย จะเรียกพิมพ์ต้อไหมครับผม เนี่ย รายการที่สามสิบหกนะ นะครับ นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สามสิบหกนะ ขอห้าร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบหก สามสิบหกนี้ขอห้าร้อยบาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ